อคนล่าบันเฮาหรือว่าเด็กขึ้นไม่ัยรุ่นขึ้นไม่อยากมา็ำงานในเมืองไทยขอที่หนึ่งต้องมีใจเนาะให้กับเพิ่นก่อนนายจ้างเพิ่นสิมีใจเฮาเองคือเบาเตยพ้นตัวเดียวเห็นบ่ตึกสูงใหญ่แม่นายงามแนงอันนี้คือสวนด้ฝั่งนั้นจะเป็นรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า B T s ฝั่งนี้จะเป็นน้องน้ำจะเห็นว่าเห็นงามแนงพอมีน้องน้ำนี่ตึกาะวา เห็นภาพแล้วมันคิดถอดบานเท่าน้อยเนาะมืัอนี้ไอ้สิมาขออนุญาตโถ่ายคลิปอีกเจนึงเพราะว่าคลิปก่อนหน้าที่มีเอฟซีสนใจแล้วก็แล้วก็เรื่องเล่าอาจจะบ่ชัดเจนขออนุญาตถ่ายคลิปมืัอนี้ตอนนี้ไอ้กําลังบันทึกภาพอยู่เด้อสบายดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีสบายดีพี่น้องเด้อเอฟซีเอเบิลูกต้องกคนเด้อมาพบกับเตยพ่นคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องสบายดีน้องต้นสบายดีไอ้มัอนี้ก็สิมาเล่าทายคว้าเรื่องเล่าคลองเบาต้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวตุนเล่าบ่าวเตยเนาะบ่าวเตยพ่นเตยเตยบ่าวเตยพ่นเป็นการมีแนวคิดอยากตอบแทนเมืองไทยเนาะเปนองนอก,นอกโดยการจะเผยแผ่ความเจริญของประเทศไทยนะโดยการผ่านสื่อช่องทางยูทูบของของหนองสื่อช่องว่าเตยพ่นชาแนลแนาภาษาไทยมื่อนี้บ่าวโบกจิถามอีกเรื่องรล่าของการเหตุงานอยู่เมืองไทยเนาะ,ะก็น,นั้นบ่าวตุนบ่าวเตยลเลยเฮ็ดงานยู่เมืองไทยอสองปีแล้ว ก็คิดว่าตัวเองได้เงินเพียงพอแล้วก็ล่าเถ้าแก่กลับไปอยู่บ้านนะแล้วอยู่บ่ได้ก็จิท้าวาหย่อนยั้งจึงกลับมาแล้วก็หย่อนอยัง้งจึงโทรมาขอเงินเถ้าแก่ให้เถ้าแก่โอนเงินจากต่างประเทศขึ้นไทยแหละไปฟังเล่าวนะเพื่อนบ่มีความตกใจบ่ในส่วนเถ้าแก่ใจอุ่นไห่ละเป็นยังือจึงกล้าขอเงินเถ้าแก่ก่อนอื่นก็ทักทายน้องต้นเนาะ น้องเตยพ่นชาแนอยังให้น้องเล่าว่าก่อนหน้าที่จะกลับบ้านเห็นงานอยู่เมื่อไจักปีแล้วได้เงินเท่าไดนะแล้วคิดว่าลางานถ่าแก่กลับอยูุบัานเลยบออยู่ใดบอเอ้าเล่าให้อายฟังเลยกันเอฟซีฟังน้ำเนกาแต่ก่อนเนาะน้องเห็นงานนะเพื่อนได้สองปีเนาะก็มีเงินอยู่ก่อนหนึ่งว่าจำนวนไดบอได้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 กับประมาณอยู่แสนกว่าแล้วเนาะหนึ่งแสนกว่าบาทแม่สองคนกับแฟนเห็นงานโดยกับที่นี่กับพอดีช่วงนั้นเป็นวิกฤตโควิดพอดี พอดีก็เลยตัดสินใจกลับบ้านกลับบ้านคือล่าต่อแกล่าต่อแกเรียบร้อยคิดว่ามีเงินแสนกว่าบาทไปตั้งตนอาชีพอยู่บ้านคงจะได้แมนแต่สุดท้ายมาเป็นจังสรนเงินก่อนนั่นก็ไปใส่เบิร์ดไปใส่เบิร์ดแมนก็เลยตัดสินใจกับเมียเนาะก็เลยเขาไปหางานที่ในเมืองหลวงพก็ในเมืองหลวงของลาวแต่กะจะกลับมาไทยกะกลับมาบ่ได้เพราะว่าปิดประเทศช่วงนั้นคือนอกดาวห้ามไปมาก็เลยตัดสินใจเขาไปเมืองหลวงของลาวมายความว่าน้อง ต,อง,ตองเตอมีเงินอยู่แสนกว่าบาทกับเมียเลยตัดสินใจล่าเถ่าแกกลับบ้านไปใส่ชีวิตอยู่บ้านเกิดตัวเอง <Man. S 1> คิดว่าจะเอาเงินส่วนนั้นไปเหตุอาชีพไปประกอบอาชีพเพื่อต่อยอด <Man. S 1> แต่สุดท้ายแล้วกะบอเป็นตัง้งด,ดังใจคิด <Man. S 1> ย้อนวิกฤตของโควิดน้ำเนืเงินเกากระถุกดึงใส่ออกมาเงินใหม่กะบ,บอมาเพิ่มเติม,เ,ตม <Man. S 1> เลยตัดสินใจกาแฟนพากันไป เห็นงานอยู่ในเมืองหลวงของลาวคือ man, เมืองเวียงจันทร์ man, man. หลังจากทีล่ลาจากทว่าแกกลับบานไปขับไปบ้านอยู่บ้านหล้จักปีประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งแล้วจกลับไปงานอยู่เมืองหลวงของของ,ของลาวบ่ะ <Man. S 1> คุยกับแฟนมาอย่างไหตอนนั้ก็คือเขาอยู่มันคือส่วนหนึ่งก็เขาคนเคยทำมาหากินคนเคยเห็นงานเนาะก็อยู่บ้านซื้อๆรายได้บ่มีเงินเขามาหามันก็บกบเบิด ทีนีตัดสินใจสองคนกับไปหาสู่อยู่แถวบ้านเฮาอลองเบิงกับครั้งแรกที่บบเคยเห็นงานบ้านเจ้าของก็คือว่าขึนหน้าไปไอซีเป็นเบิ่งนั้นอ่แล้วก็ที่นี่เบาวเตยพ่นกับด้ไปเห็นงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งเนาะเป็นหรงงานลออ,อิดบอกรออิดบอกแมนมแต่ว่าความพีกความแตกต่างที่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยอันนี้สิว้าจากประสบการณ์ได้ให้หาคนกินไขช่องหน่วย คือคนงานน้ากันมีหาคนแม่เพอริเที่ยวไข่กินสองหน่วยเอากินเขาแล้วเพลินยู่งเพลินบ่แม่มีห้องให้มีเลี้ยงเขาสามมือมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ว่าบ<ม>ออยากสวยงามบันไดเนาะกะับลังจากนั้นอยู่หันไ้ประมาณสองสามเดือนเนาะ<ม>น้องก็เลยอ่าตัดสินใจไปเสาห้องอยู่แล้วกะ็แฟนกะได้ไปเห็นงานเป็นม่บ้านในบ้านแห่งหนึ่ง<ม>ก็ถือว่างานก็คือว่านักแห้ง่ายและะ้วก็ ส่วนเต้าน้องกะได้ไปอยู่กาแฟนในบา้านลังนั้นแล้วเพิ่นกะว่าเจ้าเห็ดยังเป็นแนยคอยอั่นน้องก็เลยว่าเคยไปอยู่ไทยมามเคยตายเคตกับเขาเห็ดยังเป็นพอขั้วได้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมีร้านอาหารก็เลยไปเป็นพอขัอ้วกลไปเป็นพอขั้วได้เงินเดือนหลานหาเป็นพอขั้ว่เงินเดือนร้านหาแมนที่นี่น้องก็เศราห้องอยู่เนาะกาแฟที่นี่ เพินก็เลยอ่าเป็นปกกัวแล้วก็เลิกจากงานห่นก็ยังเพินมาใส่ไปรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านกวาดเทือนในเปิ่นะกวาดใบไม้ตัดหญ้าแต่สีไม่ให้อ๋อคือคือดอกเวลางานแล้วดอกเวลางานแล้วเปินก็ยังใส่เห้าแม่ก็คือนี่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในบ้านเห้าส่วนแฟนก็ไปทํางานม่บ้านบางเทือเนาะเที่ยงคืนหรือว่าที่หนึ่งอย่างสี่ปุ๊กเห้าไปซื้อเบียร์ให้ไปซื้อน้ำก่อน ถึงน้องบ่เคยพอ้อน้องมาอยู่ประเทศไทยน้องจิบมีคือว่าเลิกงานกับก้าบบ้านก็คือเป็นส่วนโตเขาแล้วเพินจิมม์ม้วนไว้กับเขาคือสิทธ่ส่วนโตและเลิกงานไม่ใช่เวลางานนี่ถ้ามาอยู่ไทยก็สิปมาณนี้นะที่น้องโปรเพนนะน้องถึ่ว่าปื่มหักในความเป็นไทยการใส่ชีวิตเจ้าน่ายลูกน้องเพินบ่เปีบเยบกมาไว้อ,อ๋อแต่ในเมื่อน้องเตยไปอยู่บา้านแล้วน้องเตยไปอยู่เมืองหลวงของของลาวเนาะ ทั้งที่น้องเตยกับมิบียเคสงานถ้ำแล้วเป็นยังคือยังจะกลับมาอยู่เมืองไทยที่นี่พออยู่ได้สักพักมันบาไวไงถือก็เลยล่าออกจากบ้านลางนั้นก็เลยมาคุยกันบาน้านนี้สิกลับบ้านเจ๊ก,ก,กับบ่าก็เลยตัดสินใจแะล่วซนโควิดกำลังขี่ไข่เนี่ยแหละก็ไปสมัครงานมองไม่แฟนก็นได้ไปเห็นงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งน้องก็ไปเห็นงานมองไม่แต่พอเป็นยังตัวนี้็ะือถือว่าดีอยู่แต่ว่า ก็เลยกุยกับแฟนสองคนว่าเฮ้าลองโทร่ไปหาเจ้านายเกา่าเฮาบอ,อเดี๋ยวกันนะก่อนที่ทรหาะเจ้านายเกา่าชีวาบอบอ,บอไว้หนีเ็งานอยู่ฟังเล่าบอไว้น้ำหยั่งหนึ่งค่ะค้องฉี่มันสูงสองเงินเดือนหน่อยสาม,มา่เพิ่นสีกดหน่องคือเวลาเลิกงานก็ยังมาใส่สิจริจริงมันไ่เป็นงานเฮ้าแต่ก็ยังใส่เฮ้าสิไม่ไหา มันมว่าน้องขี่้านบันนี้ว่าจังไหนมันบบเกียวคืองานแต่เป็นพอขั้วน้องกับสมมติเปิดห้านเก่าโมงเก็บแปดโมงสีน้องก็เฮ็ดจบเลยไม่หายบางเถื่อวันยุดเฮาใส่เฮ้าไปอาบน้ำให้มาจะสี่หายเป็นสิบตัอย่างสิอทั้งที่เวลาสิพักผ่อนนะวันยุดเนาะวันยุดคือปิดห่านมือนี้วันอาทิตย์คือวันยุดอย่างสิคือเป็นสีวันยุดบอกน้องมาให้เป็นบอกมาจ่ายทอดเรื่องเล่าดีๆให้พี่ให้น้องได้ฟังน้ำกันเนาะเรื่องเล่าชีวิตของน้องแน่น่ะ วันยุทธเดี๋ยวไนี่เจ้านายเจ้านายบไร้มาสอเด้นี่น้องอยากไปใช้กระด้นี่คือประเทศไทยได้เอ้าน้องว่าองศีน้องมาอยู่บุรดรทั้งที่มีงานเหตุในบ้านก็มีอยู่แล้วคนเวียดนามคนจีนเขาคืออยู่ได้คนเวียดนามคนจีนเิ่นมาอยู่เิ่นม่ได้เป็นลุงหนองคนได้เิ่นมาเิ่นมาเปิดกิจการขายของได้เอาท่านนายเอฟซีฟังเนี่ยเอาแมนอย่างนี้มันคืออยู่ได้เปิ่นขายของเองเพิ่นเปิดห้างเองเปิ่นเป็นแมนเปิ่นเป็นเจ้าของกิจการมาขายอ่า เครื่องเสียงขายพัดลมขายเครื่องใส่ไฟฟ้ฝาอย่างสิคือเป็นหา่านจีนหานเวียดได้ไเข้าใจแล้วมาที่นี่เฮ็ดกับเมียอยู่ตรงนั้นจักปีแล้วจึงเลยตัดสินใจโทรหาเ่าแก่คนไทยคนเกา่าที่เขาเคยเฮ็นงานนําพอดีโควิดเปิดก็ประมาณอยู่ได้อีกประมาณ3มเดือนหน้ก็เลยตัดสินใจโทรหาเ่าแก่ที่แหลกกันยัง่กลกาเด้คุยกับเมียก่อนว่า่นสิ่อยากได้เขาอยู่บ่่นย,ยังสีอยากคุยเนาะอยู่คนที่จือเฮาได้บ่ าาประมาทน,นี่ยแม่น่ายทั้งที่ออกงานจากเพ่อนแล้วออกแล้วแต่ว่าก่อนไปก็ยกมือไหวพี่ผมกลับบ้านก่อนนะผมกลัวโควิดไปล่ามาไหวตึ่งวัานี่คือสําคัญเด้อคนเล่าน้องอยากบอกไปล่ามาไหวเข้าสิไปเข้าสิมาบอกเพลินขอบเพลินดีๆค,คนไทยเพลินสิมีน้ําใจกับเฮ<ๆ>้าแห้งจุดนี่ยาแบบถ้าไปถ้าสิเขาหาเพ่อนไหวอย่างนีหนีอยา่ยาไปเห็ุแม่น่ายแล้วก็วก็เลยคุยกับเมียบ่ดนี้อ่าเฮาล่องอัน โทรหาเพิ่นบอเมียว่าเออเพิ่นสิเอาเขาอยู่บ่อลองเบิงบ่งว่าก็เลยให้เมียหันโทรหาเพิ่นเอบอบ่แมียนกกา,า,ายให้เมียหันโทรหาญาติเพิ่นก่อนโทรหาญาติเพิ่นก่อนบ่กล้าโทรหาเฒ่าแก่บ่กล้าในใจนะยังวันวันใจคิดอีหยังอยู่คิดว่าเออ้ยเพิ่นจะรับเราหรือบ่สิรับเขาอยู่หรือเปล่าจังซี่นะก็เลยโทรหาญาติเพิ่นว่าพี่ผมอยากไปทำงานกับเจ้เขานะเจ้เขายังรับคนอยู่ไหมตื่นข้าตอบนะ ญาติเผื่อน่ายมึงโทรไปเลยบอกหยาบๆในนอ่เบาขออนุญาตนะเป็นน้องเราอนุญาตดิฟซีบเนาะมึงโทรไปเลยยังไงเขาก็รับมึงอยู่แล้วก็เลยไม่ความเสื่อมันในเจ้าของในแบบนี้เฮ้ยเขาสิเอาเขาอยู่ตัวนี้แต่ก็ยังวันๆในใจได้ก็เลยให้เมียโทรหาเ่าแก่แบบนี้โทรหาเจีนี่หล่ะโยคูขึ้นมาปุ๊บเผื่นหับปับเนาะเจ๊จำหนูได้ไหมเมียวะ หนูน้อยนะอ๋อน้อยไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยก็เลยถามว่าไปอยู่ที่ไหนทํางานที่ไหนแล้วเนี่ยเองเป็นยังไง<ม>ก็เลยไปนี่ก็เลยนั่งอยู่น้ากันเนะาะบ่าวเตยพ่นก็เลยจับโทรศัพท์น้ำเมี่ยมมากๆคอยว่าเองว่าสิออกประาบาันเท่ายงคอยว่าเองจับมาเจ๊ครับฮัลโหลครับผมเตยนะครับเอา้าทำไมเผินว้านะตื่นตั้ค่ำนี่น่าคํำนี่ตื่นตัือค่ำนี่ ทำไมเองกลับบ้านเลวเองไม่โทรหาพี่เลย<อ>รู้สึกพีดเลยข้ามเนียเเเ่ยว่าเอ้าเฮาข่ายว่าเฮาเป็นคนลืมบุญลืมพุ่นกระเจา้าแบบว่ามีความสำคัญน้เพิินอยู่ทีเพิ่นยังมีเพิ่นยังขีดเึ่งเฮายังจื้อเฮาได้ยังมีความสําคัญน้าเพิินก็แบบว่าเอ้ยทาไมเองกลับไปบ้านเองไม่โทรหาพี่ไม่ทักทายหาพี่บ้างเลยเองเป็นยังไงบ้างคือเพิินถามขําแหลกเลย<ม><ม>ก็เลยเจ๊ครับผมตอนนี้อยากไปทํางานกับเจ๊เหมือนเดิมได้ไหมได้สิ แล้วเองจะมาวันไหน hmm. คือขํานีได้มันปล่อยออกจากโอ๊กเลยบานนี้คือแบบสิได้เปลี่ยนชีวิตเจ้าของแหละจีนแต่กับเข้ามาประเทศไทยคือเก่าแหละ hmm. คืออยู่ประเทศเล่ามากะหลายเดือนไม่ได้ hmm. มันมืดมองบบเห็นอนาคตนะแม้แต่กินก็นยังประหยัดพีกสุดอ้ายต้มน้ำกอกกินน้ำปลาป่านะประหยัดแห้งคือเอาน้ำจากกอกแม่นต,มต้มกินต้มกินประหยัดพวกติกนเราซื้อน้ำขวดกิน ปกติถ้าอยู่ประเทศไทยเนาะเ่าจะมีตู้หยอนหน้าไม่บาทสองบาทกินบุเบิดแล้วจึงบาทเท่ามันบุมีน, <ะ S 1> นี่แหละตอนคุยกับจีออาเพิ่นรับแล้วแล้วเตรียมตัวจังไดแล้วแต่จังไดคือจังไดมากกะโทรหาเพิน่นขึ้นที่น้องเคยเบาแหละเจ๊ครับผมอยากไปทํางานกับเจ๊เออแล้วเองจะมาวันไหนจะมาเมื่อไหร่เจ๊ครับผมไม่มีตังเลยสักบาทนะโอ้โหนี่แหละสําคัญแมนจากใจน้อยของเบาเตยพลดเลยเบาความจริงเลยต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในไซกระตามในซาลาโลงแห่งนี้เนาะก็เลยเองจะมาวันไหนผมไม่มีตังเลยเจย๊ผมอยากไปกับแฟนเนี่ยสองคนเนี่ยเองต้องการเท่าไหร่ผมอยากได้สองหมื่นครับเออได้พี่โอนใหน้อาเลขบัญชีมาให้พี่นะคือข้ามนี่ไมไ่่ายคือเหตุในผมมีจิตสํานึกขึ้นมาทันทีเลยนี่คือข้ามประเทศไทยคือข้ามว่าคนไทยเพิ่นีนี่น้าใจก็เห่าแห้ง ต่ก่อนพมสีแบบว่าคิดได้ว่าเออเขามาอยู่บ้านเพิ่นเท่ากับสีแบบเห็นงานแล้วก็จบไปแล้วก็จบสักกับไปบ้านแล้วก็บบอซานต่อหาการเพิ่นก็คือสีลืมเท่า<ม>แต่มันโมเมนต์จังสั่นงายคืองีเงินข้ามที่เพิ่นเบาแล้วทำไมเองไม่โทรหาพี่เลยเองเป็นยังไงบ้างคือเพิ่นยังเป็นห่วงเป็นให่เขาอยู่เพิ่นยังเง็นเนาเป็นลหลวงน้องเขาในสายตา <อะ S 1> เพิ่นนี่คือมันอยู่ในหนีง่ายอยู่ในใจแม่ประับใจแห้งไงวะกับแล้ววันนี้หลังจากทีคุยกับเจีแล้ว เจอโอนตังให้เลยบ่ะโอนให้เลยโอนให้เลยเดินทางเลยเอาเขากลับเขากลับลงมาบ้านเขาก่อนอ๋อจากมืองหลวงลรามาบ้านก่อนอยู่บ้านประมาณสามมือสามมือแล้วก็เป็นกระซงเงินให้ช่วงนั้นผู้ดีด่านเปิดผู้ดีก็ได้เข่ามากได้กลับมาเลยกลับมาเลยตอนที่แล้วพีคสุดนะกลับมาหาเพื่อนนะแรกแรกนะพี่ห้องยังม่มียังยังมีเพื่อนพาไปผักอยู่ไสฮูบ่ะอยู่ไซผักไปอยู่ผักอยู่บ้านเพื่อนจากที่ทํางานประมาณหากิโลเจ้าหน้ายห้ิมีบ้านสองหลัง คือบา้านหลังหนึ่งเพื่อนกับเียให้ลุกน้องอยู่เนาะแต่สูมือนี่เพิ่อนยังอยากให้ไปอยู่แต่ว่ามันไกลประมาณสี่ฮาโลเพิ่นว่าวอาอก<า>ออกม,มาใส่ไฮบอ้ก็เลยอันนี้หันขับมาไส่์บเป็นที่นี่เพื่อนกยให้ไปอยูบ่บ้านหลังนั้นไปเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ยที่นอนก็เป็นโซฟานุ่มๆที่นอนนุ่มๆมีห้องแอร์เหตุคือเฮาบาเป็นลุกน้องคือญาติผู้หนึ่งายแบบตอนหลับเฮ้าคือคนแบบในครอบครัว คือแบบบัรังเกียจ์ยังเลยมากอให้ไปพักก่อนเดี๋ยวค่าห้องแบบห้องที่ไปเจ้าห้องเป็นบอไม่มีตังค์ก็ออกให้ก่อนนะก็คือไปดูห้องยองจะไปอยู่ห้องไปอยู่ซอยไหนบอกราคาห้องเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเด้ออกให้ก่อนโอแล้วกะ็ที่นี่พีิกสุดเด้อบมี่ผ้าห่มบมี่ผ่าลมบมี่้องใส่ที่เป็นก็เอาหามาให้ให้ซื้อฟๆฟี่บ่ได้คิดเงินคือว่าซอยเลือตอนที่ห้ามาใหม่ห,ห,ห,ห้าม,ามาลำบากนี่ เพ่นสีซอยอยังได้เพลนสีซอยบ่มีจักรยานเหมือนก็ซืสือจักรยานห้เพราะว่าอยู่ไกลๆด้ปันจักรยานกลับไปกลับมามเพ่นสให้ออกมาใส่เพ่นว่าผ่อนนอกก็ไดเสียอ,ออกให้ขับบ่เป็นยานรถอยู่ในเมนืองไทยแสดงว่าดีใจประทับใจประทับใจดีใจในตัวที่ว่าตัวเองลงใจแล้วหลังจากที่ได้เดินทางขง้ามาเมืองไทย,ยไง่ายได้ก้าวขาเขามาเนี่ยแบบ มันมีความมันใจชีวิตว่าชีวิตเท่าต้องไปได้ดีแน่นอนสิบ่เป็นสิ่งที่ผ่านมาที่อยู่ข้างลังที่เขาผ่านมาแน่นอนสีบ่ได้กินไข่ต้มซองหน่วยหาคนกินแน่นอนออนายบ่แม่นไข่ต้มไข่เจียวพ็ได้มาอยู่กับเพิ่อนอยากเัีกับหากินแบบนี้อยู่ในหลานเพิ่นบ่เคยหามเลยมีเนื้อมีหมูเฮ็ดกิน<อ>บัดนี้อยากอาหารบ้านเท่าก็เฮ็ดเอาเพิ่นสิบ่เคยหามเขาเก็แสดงว่ากรับเขามาแล้วไปอยู่นัานเพิ่นตั้งแต่มื้อนั้นมาจักเดือนแล้วปีกว่าเลยได้ปีกว่าแล้เนาะ มีคนงานทกันจะคนมีคนงานอยู่สีหาคนหน่อสีหาคนแต่กระดูแลเท่าเทียมกันบ่แมนแต่ตอนนี้น้องกับมีเงินเก็บก่อนหนึ่งเลยได้แป๊บเดียวไอ้ชีวิตเปลี่ยนคือน้องว่าอะไรสมารถยิมได้หัวได้แล้วป่ะนี๊แจมไซแจมไซขึ้นคือสามารถ่าอยากได้หันได้หนีเขาก็บสือเอาเนาะอยากกินหันกินนี่ของแพงๆเขาก็บสือกินแน่ดำเต้อดำเดือนนี่สินะ ชีวิตดีขึ้นหลายชีวิตดีขึ้นมันอีบาตุนแล้วก็อย่างว่าเราเราเราก่อนที่จะเดินทางเขามาในเหตุานในเมืองไทยแหละกับตอนที่เาในเมืองไทยแล้วแล้วกลับไปแล้วมันมันอยู่บ่ได้เนาะบ่ได้ไอ้มันคนเราฟิวเลยความลําบากแตะกอนเขาอยู่ไทยนี่น้องที่มีเงินก่อนหนึ่งคือน้องว่าเลยน้องก็มีความสุขกับเงินก่อนนั้นพอกลับไปบ้านกับประมาณปีหนึ่งน้องก็ใส่เงินก่อนนั้นเบิดเพราะว่าช่วงนั้นเห็นยังบ่ได้เลยทุกอย่างก็ต้องไปซื้อเขามาไปใส่กับบ่ได้เขาปิดบ้านปิดยังเบิดดแล้วาเปิ เปิดอีกนิดนึงบ่นิ้แต่ประเทศไทอยอโมเปิดได้เปิดบานเท่าไปหากันได้กันออกก็เลยไปเห็นงานอยู่เมืองหลวงเหมือนบอกก็แสดงว่าเ่ิดเป็นแค่หนังคนเดียวก,กับเป็นกันหลายคนอยู่นถ้า่วนโควิดกาบมูนีก็อย่างเมื่อเราเนาะเราให้ทางผู้ชมฟังเรื่องราวของไอ้น้องเตยนะก็จะเป็นช่วงๆบางตอนที่บาบูเกินไปก่อนหนา้าว่าจะเล่าเนาะแต่ว่ามูนี่กัเฮานั่งกันอยู่ในสวนนะก็ได้ได้ได้ระบายความในใจถึงก็มีน้ำใจของเ่าแก ซึงว่านี่แหละที่่บวเตยพุ่นอยากบอกว่านี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทยเฮาเป็นคนอย่าลืมบุญคุณคนไปอยู่ไซกับสี่เขาอื่นน่ะตกนามบะไรตกไผ่บ่ใหม่ง่าย,ายบ่ยบเมน่า่บาวเตยพุ่นเป็นคนดีดอกก็บบดีแต่ว่าเฮาก็พยา,ยามตอบแทนได้ที่เฮาตอบแทนเพิิน,เพ,นเพิ่นมีพระคุณกะเฮาอย่าเป็นเนรคุณคนที่มีประคุณก็เฮา่บาวเตยพุ่นอยากฝากนะคนดีอยู่ทั้งบ้านถ้าดูคลิปบวโบน้องคนล่าวันเฮาหรือว่าเด็ก ขึ้นไม่ไปรุ่นขึ้นหม่อยากขึ้นมา็ำงานในเมืองไทยขอที่หนึ่งต้องมีใจเนาะให้กับเพิ่นก่อนนายจ้างเพิ่นสิมีใจเอาเองคือเบาใจพ้นขนาดบ่มีเงินขอเงินสองหมืน่นเพิ่นยังโอนให้นี่คือเรื่องจริงการมาเปลี่ยนชีวิตตุมือนี่กะพอมีเงินมีทองขึ้นมาแน่เดือนที่แล้วไปซื้อทองให้เมียาบาทหนึ่งโอ้ดีใจนําเด้ออันนี้คือความจริงเลยดีใจนําดีใจนํบาบริตัวกระจ่างเงินนําพักนําแห้งทีหามากกับเจบ็บคนนี้แหละ ดีใจกระทายถอดเรื่องเล่าดีๆแม่นี่คือเป็นกำลังใจอีกมุมหนึ่งว่ะเจ้าเหตุความดีไปนะในได้เจ้าตรงด้สิ่งดีๆตอบแทนเจ้าแน่นอนเจ้าบอตองพิคิดว่าเจ้าจิบได้คิดดีทําดียมในสิ่งดีๆตอบแทนนี่แหละคือความว่าประเทศไทยอยากให้ทุกคนได้ฮู้เบาเตยอ้บูนะกะสิอ่า,า,า,อาทักทายฮะเบาเตยตลอดอยากให้เบาเตย<บ>ท่ายเรื่องเล่าของตัวเองในชีวิต อยู่บ้านเนี่ยอยู่นี่ในเอฟซีด้ฟังเนาะเมื่อนี้ไอ้กระเสียงไทยรบกวนตัวเพียงเท่านี้เด้เมื่อานี่ว่ารบกวนอีกเจนึงได้ได้ไยถอดเรื่อง้าไปหน้าทางอยากให้อายผ้าไปเที่ยวไปหลอกเพราะว่ายังเห็นยังหลายอย่างอยู่เลยในสิว่าที่อายไปมานะว่าอันนี้มันจะเลิศนะน้องนสิยินดียินดีว่าน้องยังบุกเห็นน่ะน้องบุกคอยไปใส่เหตุงานกันสิยู้แต่ในห้องเหลืองงานกันสิกลับห้องจันสินายแต่ว่าพ่อใดญ่มหาอายครูจ้ากายนนี้อายผ้าเล่นผ้าเที่ยวแล้วก ติดใจในความเป็นไทยเลยบ้านนี้อยากเลาะได้บ้านใช่ความเจริญของเมืองไทยแม่นเอ้าพี่น้องเอ๋ยจังได้ก็แล้วแต่เนาะมื้อนี้บ่าวโเองก็อยากรบกวนน้องเตยเตยพ่นเพียงเท่านี้เนาะมื้อหน้าบ่าวโจะมาถ่ายทอดเรื่องราวของน้องเราสู่ทุกท่านฟังอีกท่นึงเนาะท่านผู้ชมทันที่มากหรือว่าอ่าอยากจะเข้าไปรับชมนะเพราะว่าสิเป็นช่องของน้องน้องเตยพ่นเนาะช่อง YouTube นะฮะเตยพ่นชาแนลชาแนลเนาะเข้าไปได้ภาษาไทยเนาะ และกาบ่าวบุโซลาเสียงแค่เล่าน้องพี่น้องสนับสนุนโดยการบบกขดขามโฆษณานะฮะกดไหลกดแช่กดเป็นกำลังใจทายทอดออกไปเหลืองเล้าให้ลายคนเดีครับผู้ถึงนำใจของคนไทยวามเจริญแล้วก็มีนำใจเนาะความดีความีของประเทศไทยคือคนไทยอ่ะมีนำใจก็เฮ้าอ่ะเพิ่นบทีมเฮาแน่แต่เฮ้าดีก็เพิินอ่ะพี่น้องบ่าวเทพพ่นอยากฝากไว้ซํำนีแหละถ้ามีใจให้เพิินเพิ่นมีใจเฮ้าแท่เทฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีสบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวตนสู้ ดดยดยดยประเทศไทยเป็นที่พึงแมนแมนไป